สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเรียนบ้านหัวเขานะคะ มีกิจกรรมดีๆนะคะ ก็คือกิจกรรมในโครงการโรงเรียนสุจริต โดยได้รับความร่วมมือจากนักศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ มาจัดกิจกรรมให้กับน้องๆ โรงเรียนเป็นหน่วยงานสำคัญนะคะของรัฐที่มีหน้าที่บ่มเพาะปลูกฝังให้นักเรียนเกิด เจตคติที่ดีต่อการสุจริตนะคะ แล้วก็มีแนวคิดต้านทุจริตให้ได้นะคะ โดยปลูกฝังให้นักเรียนคิดฐานสอง รู้ผิดรู้ถูก รู้ดีรู้ชั่วนะคะ วันนี้กิจกรรมเนี่ยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยทักษิณก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรธิดาแสลาสัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปณิยากรโอสอ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า พวกเราเป็นตัวแทนมาจาก โรงเรียนบ้านบัวเขาอำเภอเฉือนคร จังหวัดสงขลา วันนี้จะพาพวกเราทุกคนไปพบกับกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ค่ะ
โดยโรงเรียนของเรามีการจัดกิจกรรมโครงการสอนน้องๆให้ห่างไกลทุจริต โดยมีพี่ๆนิสิตจากมหาวิทยาลัยทักษิณสงขลามาจัดกิจกรรมให้ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าพี่ๆมีกิจกรรมอะไรมาจัดให้พวกเราบ้างค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาพบกับกิจกรรมแรก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ๆเขาจัดกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่กำลังจัดกิจกรรมอะไรอยู่คะ
ตอนนี้พี่กำลังจัดกิจกรรมโครงการสอนน้องให้ห่างไกลทุจริตค่ะ แล้วก็ปลูกเพื่อปลูกฝังให้น้องๆห่างไกลจากทุจริตในอนาคตค่ะ ตอนนี้พี่ๆก็กำลังจะเข้าเนื้อหาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าพี่ๆกำลังจัดกิจกรรมอะไร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่คะพี่กำลังจัดกิจกรรมอะไร
ของพวกพี่ตอนนี้เป็นกิจกรรมแสดงละครสะท้อนให้เห็นถึงการต่อต้านทุจริตนะคะ คือเป็นการทุจริตข้อสอบค่ะ เพื่อสะท้อนให้น้องๆเห็นว่าการทุจริตข้อสอบเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ
ต่อไปเราจะดูกิจกรรมสุดท้ายว่าน่าสนใจแค่ไหนเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
พี่คะพี่กำลังจัดกิจกรรมอะไร
อ๋อวันนี้พวกพี่นะคะเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลานะคะ พวกพี่มาให้ความรู้น้องๆในหัวข้อ พลเมืองต้านความทุจริตบนทางความบนความกล้าหาญทางจริยธรรมนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้น้องๆทำเพื่อให้น้องๆได้เข้าถึงความรู้ให้ได้เข้าใจความรู้อย่างถ่องแท้นะคะ
แล้วก็ในในกิจกรรมใช่ไหมคะที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้น้องแสดงแสดงละครเพื่อที่จะให้น้องนั้นมีความกล้าแสดงออก แล้วก็ภายในกิจกรรมก็จะมีกิจเอ่อก็จะมีเกมต่างๆ ให้น้องเล่นด้วยค่ะเพื่อความสนุกสนานและความเพลิดเพลินค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมโครงการสอนน้อยให้ห่างไกลทุจริต เป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ต่อเยาวชน เราสามารถนำประสบการณ์ไปปรับใช้ในชีวิตเพื่อเป็นคนดีไม่ทุจริตต่อสังคมค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า อย่าลืมมาติดตามพวกเรานะคะ ว่าทางโรงเรียนมีกิจกรรมใหม่อะไรดีๆ มาให้รับชมอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ